สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ มาหาตี ปลาช่อนนะครับ หมายนี้เคยพามาแล้วนะ เป็นหมายต้นตาล ต้นมะพร้าวที่ผมโดนแตนต่อย หมายนี้แหละครับ หมายสวยครับหมายสวย แต่ต้องตีนานๆหน่อยครับ โอ้ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้อง สายสวย นี่ครับ เต็มปาก นะครับนะ ตัวนี้ กบยางส้มฉุนครับ ขนาด 3.5 เซน เต็มเต็มเลยนะครับ ลืมอะไรไม่ลืมครีมครับผม โอเค นะครับหมาย ผมบอกพี่น้องแล้วนะครับมันจะอยู่ในแบบ ตีแค่2ไม้เองนะ ตี2ไม้รู้เรื่องเลย เราไปดูอีกนะมันจะได้อีกไหม คันที่ใช้ก็เป็นคันเดิมนะครับ ของ Air Gear Air Cross Nano ครับ รอบผมก็ใช้เป็น Fishtek นะครับคอบบ้า ตัวใหม่ล่าสุดเลย Fishtek Cobra Limited Edition นะครับ สาย PE ผมใช้ 20 ปอนด์นะ 20 ปอนด์หน้าตัด 0.116 นะครับ วิ่งออกจากป่าเลยนะ วิ่งออกจากป่านูนมา ซ้ำเลยนะครับรอบแรกไม่ซ้ำ กัดไม่โดน ผมก็กอเหยื่อมาช้าๆหยุดๆนะครับ เหยื่อค่อนข้างจะเดินน้ำดี นะครับ รับประกันเลยนะครับ เดินน้ำดีตีไกลนะครับเบ็ดไทเทเนียม ขนาด 1 โอนะครับ มีกาดกันสวะให้ด้วยนะครับสำหรับเหยื่อผม ลุยแหนลุยป่าผักบุ้งได้สบายนะ อย่าตีแล้วเลาะป่าใหม่ เผื่อมันมีหลายนะครับ เนี่ยมันออกมาจากตรงนี้แหละเนี่ย ลองตรงนี้ดูดิ เผื่อจะมีตัว อุ้ยมีตัวครับมีตัวขยับ มีตัวขยับอยู่นะกี้นี้ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปดูหมายต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูหมายนี้ครับพี่น้อง หมายนี้ก็สวยเหมือนกันครับหมาย มีอาการนะครับมีอาการด้วย มีขยับ นะครับ มีขยับป่าใส่เราด้วยนะ แต่ลมพัดแรงมาก ลมแรงมากเลย ลมแรง อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหแม่งพี่น้อง มันนูนวิ่งใส่เลยนะ มันนูนใส่ผมเลยเมื่อกี้เนี้ย แต่มันไม่ตามมาอุ้ยลม นี่แหละเนาะ พอเราเจอตัวปลา พอจะตีให้มันแม่นลมก็พาไปทางอื่นนะครับ พัดไปทางอื่นอีก สวย หมายนี้แหละพี่น้อง อุ้ย ส่ง โอ้โหอยู่ครับพี่น้องโอ้โหอยู่ครับพี่น้องอยู่แล้ว อยู่ผมบอกแล้ว เต็มปาก สายสวยอีกแล้วครับ อุ้ย โอ้โห สวยงามมาก โอ้โห ฟังจากเสียงดิ้น นะครับ นี่ นะ เต็มปาก ไซส์ก็3 ขีด หน่อยๆนะครับ กบยางส้มฉุน 3.5 เซนเบ็ดไทเท แจ๋ว นะครับ หมายป่า ผักบุ้ง ป่าแหนป่าจอกนะครับ เต็มเลย แต้มที่2มาแล้ว ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง2 แต้ม ไปเดี๋ยวไปดูอีกว่าจะได้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ติดตามผลงานกันต่อไป นี่ครับตัวเบ็ด เหยื่อที่ผมใช้ก็ เป็นสีชมพูเอ้ยสีม่วง สีม่วง <laughs> สีชมพูยังมั่วจริงๆเลย นี่ครับ ม่วงเขียวหลังส้มนะครับใบหลิว2ใบ ตีไกลเรียกน้ำดีนะครับ เบ็ดไทเท ใส่มีกาดล็อกตัวเบ็ด ตรงนี้ก็มีลวดกันขาดให้ด้วย โอเคครับพี่น้องไปดูกันอีกนะครับจะได้ไหม2แต้มแล้วครับ ผมเห็นตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ ตัวนี้น่าอยู่ประมาณ3 โห3ที่ขีดได้นะขึ้นต่อหน้าเลย เนี่ย เผื่อมีครึ่งโลเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย สวยงามมากเลย ปลาตัวนี้ ใหญ่จริงมีครึ่งโลแหละ ถ้าเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองช่องน้ำไหลหน่อยพี่น้อง ช่องน้ำเข้าครับอย่างนี้ เผื่อปลามาดักลูกปลากิน กินลูกปลาอยู่นะ อุ้ย โอ้ my god